สวัสดีนะคะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาการพัฒนาเว็บไซต์ในงานธุรกิจนะคะอ่ะวิชาของเราเนี่ย ในการเรียนวิชาของเราก็คือเราจะสามารถสร้างเว็บไซต์ได้นะคะ การสร้างเว็บไซต์เนี่ยครูจะในวิชาเนี้ยครูจะใช้โปรแกรม Adobe Dreamweaver ซี เอส หก นะคะ ซึ่งหน้าตาโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือครูเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าทีนี้ในตัวของสัญลักษณ์ของมันนะคะนี่ <coughs> แป๊บนึงนะคะแป๊บหนึ่งซูมหน้าจออ่ะซูมหน้าจอนะคะ ตัวนี้ตัวโปรแกรมจะเป็น Adobe เป็นตัว ดี ดับเบิลยู นะคะอ่าเรามาดูเลยว่าเริ่มต้นนะคะ เราจะทำยังไงกับหน้าต่างนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างเว็บไซต์นั่นเองก็คือเริ่มต้นนะคะ เราจะมาดูที่ตรงนี้ตรงกลางนะคะ ในส่วนฝั่งนี้จะเป็น Open นั่นแปลว่าเราเคยสร้างไปแล้ว แล้วเราจะมา Open นะคะ หรือตัวนี้จะเป็น Create New Create New นี่คือเราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะการที่เราจะสร้างเว็บไซต์เนี่ย เราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ โดยไฟล์จะเป็นนามสกุล เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ตัวนี้ เราก็กดเข้าไปหนึ่งทีเลยอ่ากดเข้าไปหนึ่งทีนะคะ เราจะเจอหน้าเปล่าๆแบบนี้ เป็นโครงสร้าง เป็นตัวสำหรับสร้างเว็บไซต์ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันนะคะ ในส่วนที่เราจะเอาไว้ใช้สร้างเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นแถบเมนู Insert นะคะ ในเนี่ยเนี่ยแถบเนี้ยตัวเนี้ยแถบนี้เรียกว่าแถบเมนู Insert เห็นไหมคะ Insert นะ ก็ลากเข้ามาใส่ไว้ตรงนี้ นี่ เมนู Insert เนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับสร้างเว็บไซต์คือเครื่องมือจะมีให้เราครบทุกตัวเลยนะคะ ก็เป็น Layer Form นะ เราก็ลองไล่ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้นี่ ตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีชื่อไฟล์ ไฟล์ครูเนี่ยยังไม่ได้เซฟนะคะ ก็จะเป็นชื่อนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโค้ด Split Design Live นะคะ ในส่วนนี้คือเราอยู่ที่ Design Design คือเราจะเห็นหน้าตาของเว็บไซต์เลย แต่ถ้าเรากดส่วนนี้ล่ะ ส่วนที่สอง Split นะคะ พอกดปุ๊บ หน้าจอของเราเนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็นสองด้าน นะคะ นั่นก็คือด้านหนึ่งจะเป็นโค้ด อีกด้านหนึ่งจะเป็นหน้าดีไซน์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันอีก ถ้าครูกดที่ตัวโค้ดจะเป็นยังไงนะคะเอามาลองดูกดโค้ดปุ๊บกดโค้ด ตัวนี้จะเป็นแต่หน้าตาโค้ดนะคะ ไม่มีหน้าตาดีไซน์เป็นรูปภาพให้เราเห็นเลยนะคะ เราก็จะกดกลับมาที่ดีไซน์ ในส่วนของ Live เนี่ย ตัวนี้ก็คือว่าเหมือนกับการถ่ายทอดสดนั่นเอง ก็เว็บเราจะแสดงออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน คือมันจะแสดงออกมาเลยเหมือนกับว่าเราเปิดจริงๆอะนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราเปิดในเบราว์เซอร์เนี่ย มันเป็นแบบไหน มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้หน้าจอเราเนี่ยแสดงแบบเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็ Preview in i Explorer นะคะ Internet Explorer หรือว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์อื่นเราก็สามารถเลือกได้ <coughs> นะคะ ทีนี้เราลองมาดูข้างล่างกันดีกว่า ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า property นะคะ ก็เป็นรายละเอียดของสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ อาจจะเป็นรายละเอียดของตัวอักษร ตัวลิงก์ หรือตัวรูปภาพที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นการตั้งค่าแบบ ซี เอส เอส นะคะ เพื่อที่จะตั้งค่าไปตรงนี้นะ อันนี้เรารู้จักคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะพามาทำในชั่วโมงถัดไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูฝั่งมุมล่างขวามือนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นไซต์ เรียกว่าไซต์นะคะ ไซต์นั่นก็คือเราต้องสร้างไซต์ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะมีโฟลเดอร์เนี่ยเก็บ มีโฟลเดอร์เก็บงานนะคะ เรียกว่าไซต์ เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอสอนสร้างไซต์อีกหนึ่งวิดีโอนะคะเอาขึ้นไปดูข้างบน อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นพวก อืม พวก อ่า การตั้งค่าต่างๆนะคะ เรียบร้อย วันนี้เราจะมารู้จักกันตัวโปรแกรมที่เอาไว้ใช้สร้างเว็บไซต์นะคะ ถ้าสำหรับใครรู้แล้วก็ถือเป็นการทบทวนนะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาลองเริ่มสร้างเว็บไซต์กันหนึ่งเว็บไซต์นะคะ เพื่อที่เป็นของเราเลย โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ